สวัสดีครับ ไม่ได้มาแนะนำหนังอะไรนะครับ แต่ว่า วันนี้พอดีว่ากำลังรอโหลดอยู่ไง มันโหลดอยู่เนี่ย ก็เลยแม่มาแนะนำอะไรซะหน่อยดีกว่าเกี่ยวกับ Trading View นะครับ Trading View เนี่ย เวลาเราเปลี่ยน Timeframe เนี่ย มันจะยากใช่ไหม ไอ้มันจะง่ายฮะเราแค่มาคลิกตรงเนี้ย1 นาที5 นาที1 ชั่วโมง กี่ชั่วโมง1 วันกดตรงนี้ง่ายๆเลยนะแต่ผมมีวิธียากๆนะยากกว่านั้นเยอะเลยนะสำหรับคนที่ใช้คอมพิวเตอร์เท่านั้นนะถ้าเป็นคนที่ใช้พวก iPhone หรือ iPad รวมถึง Android ด้วยนะจ๊ะ ก็เอาโอ้โหหัวเว่ยด้วยได้ไหมเนอะเนอะเนอะ ไม่สิถ้าใช้เป็นพวก PC เนี่ย มันจะใช้กับคีย์บอร์ดได้นะครับ ส่วนไอตัว Timeframe ที่เรา ตั้งอยู่ตรงมุมซ้ายบนที่เห็นผมคลิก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 อยู่เนี่ยนะครับ มันมีวิธีการเห็นดาวไหมครับพอเราเอาดาวออกปุ๊บมันจะหายเห็นนะพอเราดาวเข้าปุ๊บมันจะเพิ่มนะครับเราก็สามารถใส่ได้ ว่าเราเอาดาวกี่ดาว จะเอาเป็นไก่ย่าง5 ดาวก็ได้นะครับแต่ผมใช้แค่นี้นะครับก็คือ1 minute ใช้เวลาเข้าแล้วก็เวลาออกครับแต่เวลาดูเนี่ยจะดูที่ ประมาณ5 นาทีนะถ้าเล่น scalping นะครับ จริงๆเขาเรียก scalping เนอะ <laughs> ผมออกเสียงไม่ถูกเลย แย่จังเลย เขาเรียกว่า scalping นะครับก็ จะใช้ time frame ที่5 นาทีนะครับส่วนถ้าเล่น day trade ธรรมดาทั่วไปก็จะอยู่ที่1 ชั่วโมงกับ4 ชั่วโมงครับแต่ว่าเล่น scalping ก็ต้องดู time frame H1 กับ H4 นะครับ แล้วก็ต้องรู้ว่าทิศทางของ ระหว่างวันเนี่ยมันเป็นยังไงด้วยนะไม่ใช่แบบมาถึงก็ H1 H4 กูรู้เลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ นอกเรื่องไปไกลแล้วนะครับก็ วิธีแบบยากๆเนี่ยนะก็แค่เราพิมพ์ตัวเลขลงไปเลยครับพอพิมพ์ปุ๊บมันจะขึ้นมา1อันนี้ก็พอเรากด enter มันก็จะเป็นเปลี่ยนไปที่ time frame 1 นาทีนะครับแต่ที่เห็นว่าเฮ้ยทำไมกราฟมันแบนอย่างนี้ก็มันเป็นเพราะว่าขนาด ความห่างของราคาเนี่ยมันชิดกันนะครับเราก็ต้องไป double click ที่ตรง ราคานะครับปุ๊บมันก็จะกลับเป็นเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เราจะเปลี่ยนไปที่2 นาทีทำได้ไหมมันทำได้อยู่แล้วพิมพ์2ลงไปปุ๊บ กด enter ครับมันก็จะเป็น2แต่อันนี้มันจะเตือนว่า มึงอ่ะใช้ account ฟรีอยู่นะ โอเค นะมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นที่1 day ให้ครับ ก็ หงุดหงิด <laughs> อยากรวย อยากมีเงินใช้ อยากมีทองเอาไว้สวมใส่ อยากจะมีคนที่รู้ใจเอาไว้ให้คอยช่วยใช้เงิน ไม่ใช่แล้ว ก็ คราวนี้ถ้าถามว่าพอมันไม่ใช่ 10 นาที 15 นาทีอะไรอย่างเงี้ย เป็น1ชั่วโมงอ่ะ เราจะต้องพิมพ์อะไร เราก็จะต้องพิมพ์ 1 H นะครับ มันก็จะเป็น1 how แปลว่า1ชั่วโมงนั่นเองครับ มันก็จะไปที่ time frame 1ชั่วโมงอย่างที่เราต้องการ ใช่ครับ 4ชั่วโมงก็พิมพ์ 4 H แล้วมันก็จะไปที่4ชั่วโมงอย่างที่เราต้องการนั่นเอง <laughs> ถ้าเป็น1 day 1วันก็กด 1 D ไป1วัน ใช่นี่มันยากมากเลยใช่ไหมครับสำหรับคนที่ใช้คอมพิวเตอร์ นั่นแหละครับ แล้วจริงๆมันก็มีวิธีอื่นๆที่ใช้กับคีย์บอร์ดด้วยนะครับสำหรับ Trading View เนี่ยถ้าใช้กับคอมพิวเตอร์เนี่ย เราสังเกตว่าพวกที่เขาเทรดกันเป็นอาชีพเนี่ยส่วนมากก็ใช้กับคอมพิวเตอร์หมดแหละนะ มีน้อยมากที่เขาใช้กันแค่ มือถือแท็บเล็ตอะไรประมาณนี้เพราะว่า Trading View เนี่ยมันจะมีประโยชน์มากๆเวลาที่ใช้กับคีย์บอร์ดนะครับอย่างเวลาเราพิมพ์ตัว alphabet ที่เป็นภาษาอังกฤษเข้าไปนะครับมันก็จะขึ้นมา เป็นการ symbol search หรือว่าหาคู่ pair หรือว่าหาหุ้นหาอะไรประมาณนี้นะครับหาเฮียไม่ใช่เฮียไม่ต้องหามีอยู่เต็มไปหมดแถวบ้านผมก็มีเพียบเลย <laughs> นะครับก็จะมีขึ้นมา จริงๆเราก็ สมมุติว่าจะหา Bitcoin เนี่ยแล้วก็พิมพ์ B ไม่ใช่ปิดไปก่อนนะแล้วก็พิมพ์ B โป๊ะมันก็จะขึ้นมา แล้วเราก็ไปที่ Crypto แล้วมันก็จะขึ้นมาเนี่ย BTC อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พิมพ์ BTC เนาะ เนี่ยแล้วนี่ก็เป็นการหาแบบง่ายๆนะ แล้วสมมติคนที่จะใช้ indicator บ่อยๆนะครับก็ให้พิมพ์ไปที่ slash นะครับปุ่ม slash ใช้คีย์บอร์ดกด slash นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาเป็น indicator and strategy ให้เราเลือกนั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็จะใส่ดาวไว้ โอเค สอนไปเลยก็ได้นะครับเพราะขี้เกียจทำหลายๆคลิปนะไอตัว indicator ที่เราใส่ดาวไว้เนี่ยมันก็จะมาอยู่ที่เมนูตรงนี้นะครับเห็นไหม คราวนี้เราก็จะเลือกง่ายแต่ว่าวิธีในการเลือกก็มีอยู่2อย่างคือมาคลิกที่เมนูหรือว่าพิมพ์ slash ที่คีย์บอร์ดมันก็จะขึ้นมานะครับ แต่ตรงนี้เราก็จะใช้วิธีการ search ได้ด้วยเนาะเฮ้ยจริงๆใช้วิธีการ search คลิกตรงนี้ก็ได้เนาะ โอเคครับวันนี้มาแนะนำให้รู้กันแต่เพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีจ้า